กราบ กราบ กราบ
พุทธังคารวะ ทีนี้ นี่ขอฝากว่าเราบวชเนี่ย ตั้งใจมาดีแล้ว ระเบียบวินัยที่ทางวัดหนึ่งแสดงถึงความตั้งใจของเราด้วย ตั้งใจสอง เราบวชเราเอาบุญเลย เราพร้อมทั้งจิตทั้งใจทั้งสมาธิแล้วเราเตรียมพร้อมผลประโยชน์ตกกับใคร แต่เราเตรียมพร้อมเองก็ตกกับตัวเราผู้บวชเอง นี่เราก็ ควบคุมจิตของเราให้ดีว่า จิตจะดีก็ต้องมีสมาธิ สมาธิได้ก็ต้องมีสตินึกได้ว่าโอ้กู9วันนี้ สมมติว่ากูรู้ว่าตาย9วันเนี่ยกูจะทำจิตยังไง รู้ล่วงหน้าว่า9วันเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย10 ถึง 19ถ้าเรารู้ถ้าเกิดเรามีเกิดความรู้9วันเนี่ย ก่อนจะตายเรารู้9วันเนี่ย สมมติเราสมมติขึ้นมา เราจะทำจิตยังไง
อย่าถูกผมอย่าถูกผมอย่าถูกผม อย่าถูกผม มันจะกล้องกระเทือน โอ้ย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิ
วันทามิ
อาราเม
อาราเม
พัทเสมายัง
พัทเสมายัง
โพธิรุกขัง
โพธิรุกขัง
เจติยัง
เจติยัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะเมพันเต
ขมะเม
1 2 3
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เรียบร้อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
วางผ้าไปด้านไหนก็ได้จะได้เหมือนกัน เอาด้านขวาไปก่อน ขวา
กราบ กราบ
กราบ ต่อไปขอให้นาทุกคนเอาผ้าไตรมาไว้ใน
เตมะยังพันเต เต มะยังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละเทยามะมะยังพันเต ละเทยามะมะยังพันเต
มีโอกาสสนับสนุนก็การ อุโบสถหมู่ จะเทิดพระเกียรติในหลวงไม่ใช่อะไรก็ อย่างนั้นก็ตามที คิดนะ บารมีของเราก็ไพศาลมาก เพราะฉะนั้นทำให้เราใจเราดี แล้วก็บวชให้ ปฏิบัติให้เคร่งครัดหน่อย ทำตาม ประสบการณ์โอกาสก็จะคุณเรียนจะเรียนไปได้ตัวเราจริงๆเราเป็นซะเอง ทั้งพระทั้ง ราชการทั้งผู้ใหญ่ก็เป็นหมด ทั้งที่ใครอยากจะเรียนก็เรียนก็เรียน ถ้าไม่เรียนก็ เรียกว่าอะไรนะเป็นผู้นำคนแรก ทีนี้ก็เกิดวุ่นวายขึ้นจะไปที่ไหนก็เรียน มันเข้ารากไปหมดแล้ว จนมันโตมันข้ามมา รู้เรื่อง ดีใจว่า มากันเราเปิด ที่จะให้ดีว่าเราไปก่อน ไป
อะไรนะครับ หลังจากที่ห่มผ้าเป็นสามเณรแล้วนะครับ ก็มาเข้าแถวเรียง อยู่ด้านข้างพระอุโบสถเพื่อ
สุนาสิชินาวังสะอยันเตสัจกาโลภูตกาโลยังชาตังตังสังฆมัจเจปุชันเตสันตังอธิติวัตพังอสันตังอธิติวัตพัง
พระองค์อยู่มาตั้ง6 ปีมันก็ต้องผ่านหนาวมาเหมือนกันนะ6 ปีเนี่ยมันต้องผ่านฤดูหนาวฤดูฝนฤดูอะไรมาตลอด ไม่เห็นมีปราสาทราชวังรอรับพระองค์อยู่ที่ในป่าเลย อาจจะลำบากกับเราอย่างนี้ด้วยซ้ำ ฉะนั้นเมื่อ เราท้อถอยแล้วเราก็นึกว่า พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่ แม้บวชแล้วนี่บางคราวนี่ บิณฑบาตไม่มีอาหาร มีอะไรมีแต่ข้าวม้า เป็นยังไงด็อกเตอร์ข้าวม้าเป็นแบบไหน ข้าวเลี้ยงม้า
ก็เขาเปลือกสิครับ
ข้าวเปลือก บิณฑบาตไม่ได้ข้าวได้แต่ข้าวเปลือก พระสงฆ์ในประเทศไทยยังไม่มีเลยนะบิณฑบาต แล้วเขาใส่ข้าวเปลือกเลย ถ้าใส่ข้าวเปลือกโยเพนแนบไปนานแล้ว นี่ พ่อแม่เราลำบากกับเราเยอะแยะ ฉะนั้นอุปสรรคถ้ามันมีอะไรมาขวาก เป็นขวากหนามที่จะทำให้เรา ท้อถอยหรือไม่เข้มแข็งเราก็นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไร่ใกล้ร้านอาหารแม่จำเนียนและหน่วย ของงดการฝึกของจริงและอย่างแปล ที่ท่านพระครูจะมา ฝึกให้ เพราะฉะนั้นผู้ฝึกองค์นี้ก็ให้มานั่งใกล้ๆปากโศกด้านหน้าพระประธานนะครับห้องฝึกชั้นบนนะครับ ผู้ฝึกแล้วกันก็แล้วกันนะครับ
เขาอะแต่เราเวลาเขาขาวก่อน แล้วก็ถ้านั่นจริงๆหลายอย่าง เราก็เอาเก็บ ความคิดที่ครูบาของผู้มักน้อยสันโดษ มักน้อยสันโดษ มักน้อยคือ อยู่ง่ายๆนู่นลำบากที่นี่ไม่ลำบากนู่นลำบากนี่สบาย จับพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างเลย สมเด็จสัมมา ท่านมีเพียบพร้อมแล้ว พระองค์บอกไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงท่านก็ไปหา ที่ไหนเลยอ่ะ นี่พระเจ้าท่านเป็นสบายกับเราตั้งหลายร้อยเท่านะท่าน ออกป่าออกบวชเนี่ย บวชพระก็เอาอานิสงส์คนละ8 กัป ที่บอกว่า126อ่ะ กลับไปกลับมาเหลือ102 องค์
อ๋อครับใจขอบวชนะครับ เอสาหังพันเต
เอสาหังพันเต
สุจิระปรินิพุตตัมปิ
สุจิระปรินิพุตตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ปัปพัชชัง
ปัปพัชชัง
มังพันเต
มังพันเต
สังโฆทาเรตุ
สังโฆทาเรตุ
อัจฉตัตเท
อัจฉตัตเท
ปานุเปตัง
ปานุเปตัง
สรณังคตัง
สรณังคตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จดับขัน
กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นผู้บวชในพระธรรมวินัย ผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ยกย่ามสูงหน่อย ยกย่ามสูงหน่อยนะคะ แม่
แล้วประตูไม่เปิดสองบานเลยพี่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พระจอย มองนี่หน่อย
ท่าน ยกย่ามสูงนิดนึงค่ะไม่ถึง เดี๋ยวอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งยกย่ามสูงนิดนึงค่ะ แม่ถึงไหม ยังยายมีเยอะ องค์นี้ใส่บาตร
ตลอดนะครับ
ท่านยกย่ามสูงนิดนึงค่ะ
นะครับเดี๋ยวเลือกที่เอาเลยตามใจชอบใครจะ สนใจตรงไหนนะครับ
เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่ง ต่อไปเป็นกลุ่มสองนะครับ หลวงพี่ทีพนะครับ
เราเลี้ยวขวา
นี่กลุ่มสองครับกลุ่ม จากขวามือเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ
ไปนิพพานไปไม่ยาก ให้ถือธรรมะสองตัวอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข จำได้ไหม เมื่อเป็นพระเคยหากินไหม นะ ท่านบอกสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปการเข้าไปสงบสังขารที่ว่าเป็นสุข คำว่าสงบสังขารก็หมายความว่าเราไม่ติดในอะไรทั้งหมดตามที่มหาสติปัฏฐานสอน มหาสติปัฏฐานทุกข้อสอนลงท้ายบอกเราไม่ติดร่างกายภายนอก เราไม่ติดร่างกายภายใน เราไม่ติดวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดในโลก ถ้าจิตใจเราไม่ติดอย่างนี้ ตายเมื่อไรก็ไปนิพพานเมื่อนั้น ง่ายไหม ฟังไม่ง่ายนะ ใช่ไหม ในอันหนึ่งท่านบอกว่าอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอนิเสสติ
เลือกตามห้องนู้นทางขวามือเลย
สุโดเปติวิญญาโนนิยตังวกริงครัง
นั่นเลือกเอา เบอร์หนึ่งรับผิดชอบเบอร์สองเบอร์สองรับผิดชอบเบอร์สามนะครับ
ท่านบอกว่าร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปราดแล้ว เมื่อร่างกายหมดวิญญาณก็